แล้วครับทุกคนสวัสดีครับพบกับคาเฟ่กิจกรรมออนไลน์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มากับตลาดน้ำห้าพอ มาครับทุกคนครับเริ่มเลยนะครับเรา ไม่รอช้าครับ bet ที่เท่าไหร่ดี bet 10ไหมหรือ bet ยี่ โอเค bet 30แล้วกัน ได้นะครับ ไปเลยนะครับ โอเค ครับ12ตัว Thai River ตลาดน้ำเลยนะ โอเค ขอลายที่ตัวหน่อยเถอะไม่ได้เล่นนานแล้วครับสำหรับเกมนี้ ปลาหมึก โอ้โหว้าว โอ้เปิดมาไม่มีสักแถว ฮัลโหลพี่ โอ้ โอ้ไม่มา ไม่มี ฮัลโหลพี่ฮัลโหลครับ โอ้พี่สักตัวสักตัวเถอะสักโอ้ สักตัวฮัลโหล บ้านมึงเถอะ โอ้โหซื้อ 2,000 จ่ายไหมเนี่ย ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย เกือบหลับให้กลับมาได้หน่อยไหลหน่อยประกาศประกาศโอ้ เป็นท้อว่ะ ซื้อ 2,000 ได้400เฮ้ย เอาไงดีเรา เพิ่ม bet ไหมเอา bet เดิมนี่แหละมา ไปครับทุกคนครับ มา ซื้อไปอีก 2,200 บาทนะทุนเราออกมา5 เพานะ จะรอดหรือจะร่วงครับ แต่ โอ้ ชมพู่ชมพู่แถว3ชมพู่ไม่มา มะม่วงม่วงก็ไม่มี โอ้เฮ้ยผักกาดอย่างแรกผักกาดผักกาดผักกาดไหลๆโอ้ ไวมาแต่ไม่ไหลเนี่ย มะม่วงพี่มะม่วง เอ๊ะผักกาดนะ ไหลหน่อยไหลหน่อยโอ้ ไม่ได้ แหม่มลายๆแหม่มแถวหนึ่ง อย่างนี้ยับอย่างนี้ยับพี่น้องอย่างนี้ยับ มีอะไรได้ไหมโอ้ โอ้เซ็งเลยอย่างนี้ไป มีเอแถวแรกเปล่าไม่มีว่ะ โอ้ซื้อ2,000ได้มา700โอ้มีสิทธิ์เจ๊งทุกไม้ไม่ได้นะพี่ โอ้พี่ชาย เฮ้ยผมไปต่อได้ไหมเนี่ย เฮ้ยยับ พี่มาอย่างนี้ผมยับ โอเคไม้สุดท้ายออิน โอ้5,000มันจะหมดไปเกิน ตลาดน้ำห้าพอล พี่ชาย โอ้ยท็อปจะรอดไหมท็อปเอ้ย comeback ไปเถอะ โอ้โหขอ comeback หน่อย ปั๊บโอเค ไหลยาวๆหน่อยคูณเยอะๆอ่ะคูณเก็บตัวคูณไปก่อน โอเค โอเคปลาหมึกแถวนั้นปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกไม่มาว่ะ ปลาหมึกได้เปล่า ขอปลาหมึกน้อยปลาหมึกแถวแรก เนี่ยไหลปุยลุยไปโอเค อุ้ยวาย3ตัวเลยนะโอ้โห โอ้โห8หมุนครับ เฮ้ยพี่ คุณ 5K นะพี่โอ้เหลือ4หมุนสุดท้าย พี่ชาย โอ้พี่ชายตัวเจ เออตัวเจยังไหลอยู่ตัวเจยังไหลอยู่โอเค มะม่วงปลาหมึกเลยไหม ปลาหมึกตัวสองไม่ลง เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว เอาไงดีทุกคน สองหมุนสุดท้ายโอ้โหหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายโอเค เอาหน่อยเอาหน่อยไหลหน่อยไว้โอเค ต้องพี่ประกงประกาศได้ไหม โอเค ตัวเคตัวเคตัวเคอุ้ยไหลยาวไหลยาว อย่างนี้ไหลได้อยู่ประกาศประกาศประกาศ ประกาศแถวหนึ่ง โอ้โห โอเคซื้อมา1,500กำไร300เออ ถ้าว่าไม่พอว่ะต้องอีกไม้หนึ่ง เพิ่มเบ็ด ขอทนหน่อยกำไรนิดนึงก็ยังดีไป เฮ้ยเฮ้ย scatter ฟรีหนึ่งตัวไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย scatter ฟรีว่ะ แถมมา2หมุนทุกคน โอเค มี2หมุนนะขอหน่อยเถอะพี่ทุนก็ยังดีพี่ โอ้โห เอาไงดีครับเฮีย เออโหอย่างนี้มีไหลยาวอีกทีนึงตัวแพงตัวแพง โอ้ไม่แพงว่ะ ตัวไม่แพงเท่าไหร่ โอ้เสียดายว่ะทุกคนวายเรียงสวยนะแต่ตัวไม่แพงว่ะ ตัวเอแถวแรก โอเคประกาศแถวสองหน่อยประกาศ ผักกวาดเขาเรียกกาดหรือกวางตุ้งวะทุกคน โอ้โหมันไม่ไหววะ เฮ้ย พี่อย่าโอ้โหอย่าเบ้ายาวดิพี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก เฮ้ยปลาหมึกหน่อยพี่ปลาหมึกหน่อยโอเคปลาหมึกปลาหมึกตัวแพงปลาหมึกตัวแพง อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ comeback หน่อยพี่ขอ comeback หน่อยพี่โอเค คิดตังค์ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะใกล้ทุนนะ2,800แล้วทุกคนโอ้โหอย่าว่าวดิโอ้พูดถึงเงินแล้วว่าวตลอดเลยโอ้พี่สี่ทีแล้วนะ โอเค ไปมาไปมา ตัวจีตัวจี เอ๊ดอกไม้ดอกไม้เท่านึงชบงชบาไม่ให้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรให้โอ้โห ผมมาเฟืองมาใส่ชมพู่ก็ไม่ให้หน่อยหรือ โอ้โหวายสามตัวโอเคสวย ดอกไม้แถวแรกโอ้ เออปั๊บ ปั๊บ หน่อยทุกคนเอาหน่อยแถวเดียวตัวเดียวโอ้โหพี่ ซื้อ2,000ได้3,600ทุกคน หรือว่าค่าซื้อแพงไม่พอว่ะ โอเคดีทุกคน อาจจะ bet ละ100 bet ละ50เงิน สัก10หมุนก่อนนะสัก30หมุนนะ ล้างเกลือก่อน โอเค โอเคโอ้โห ว้าวยาวว้าวยาวฮัลโหล เฮ้ยเคไหลไหลหน่อย เคเท่า3ได้ไหมไม่ได้ โอเคเองอย่าบอกนะ ถ้าอย่างนี้มา ไม่ไหวถ้าร้อนว่ะ ตัวไหน เอาหน่อยปลาหมึกปลาหมึก ไหลนอกหน่อยได้ไหมขอไหลนอกหน่อยเด้อ ขอไหลนอกหน่อยเด้อ เบ็ด60เนี่ย ขอซื้อ4,500ฟรีเลยเนี่ย 4,500ฟรีได้ไหม พี่คนกันเองทั้งนั้น ให้หน่อยให้หน่อยขอไหลนอกหน่อย เออ โอ้ไม่เห็นแววหรอทุกคน ซื้อไม่ได้ด้วยไป ขอ comeback หน่อยท็อปท็อปเอ้ยท็อป comeback หน่อยแอดท็อป comeback ไปเถอะ ว้าว ปั๊บโอ้สองก็ว้าว โอ้สามก็ว้าว โอ เคมีไม้สองแถวชมพู่ โอเค ชมพู่แถวแรกหน่อยชมพู่ชมพู่แถวแรกชมพู่ เต็มคาราเบล ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ซื้อไป2,000ได้ทุนแล้วเรา อีก8หมุน ค่า comeback เลยเถอะ โอเคไปลุย โอเค ผมพูดสองแถวได้ไหม อีก10มีอะไรบ้างโอ้โหมะม่วงอย่างนี้ โอ้โห มา comeback แล้วท็อปโอ้ท็อป never die ทุกคนมันไม่ยอมตายว่ะ โอ้โห นิดๆหน่อยๆก็เอาอะ เขาเลิกแล้วได้ดิเขาเลิกแล้ว โอ้พี่โอ้บอกจะเลิกเลยพี่ไม่จ่ายเลยเหรอพี่เอานิดๆหน่อยๆก็เอานะพี่ นิดเดียวจ่ายน้อย โอ้โหคนกันเองโอ้โห กว่าจะให้ มา10มา10มาโอเค ไหลปุยลุยไปโอ้โหตัวแพงทุกคนอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกโอเค ไม่ ไม่ตายเว้ยเอาวะเอาวะ เอาวะมา50มาแล้ว8,000สบายแล้วกูเลิกแล้วใครจะอยู่ก็อยู่แต่กูเลิกแล้ว โอ้ย ตั้งเขาให้คิดเลยแล้วกันเลิกแล้ว แล้วครับทุกคนผู้ชมทุกท่านนะครับผมเลิกแล้วนะครับใครจะอยู่ก็อยู่นะแต่ผมเลิกแล้วนะครับ โอ้โห การพนันทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกคนถ้าได้แล้วต้องเลิกนะครับ โอเคถ้าอยากพี่น้องทุกคนนะครับถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดท็อปจะมาจัดการให้มีสูตรมีอะไรบอกได้นะก็จะให้ปัดนอกปัดในเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ แล้วครับทุกคนสวัสดีครับพบกับคาเฟ่กิจกรรมออนไลน์อีกแล้วนะครับ วันนี้แล้วก็มากับตลาดน้ำห้าพอ มาครับทุกคนครับเริ่มเลยนะครับเรา ไม่รอช้าครับ bet ที่เท่าไหร่ดี bet 10ไหมหรือ bet 20โอเค bet 30แล้วกัน ได้นะครับ ไปเลยนะครับ โอเค ครับ12ตัว ไทยริเวอร์ตลาดน้ำเลยนะ โอเค ขอลายที่ตัวหน่อยเถอะเราไม่ได้เล่นนานแล้วครับสำหรับเกมนี้ ปลาหมึก โอ้โหว้าว โอ้เปิดมาไม่มีสักแถว ฮัลโหลพี่ โอ้ โอ้ไม่มา ไม่มี ฮัลโหลพี่ฮัลโหลครับ โอ้พี่สักตัวสักตัวเถอะสักโอ้ สักตัวฮัลโหล บ้านมึงเถอะ โอ้โหซื้อ2,000จ่ายไหมเนี่ย ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อย เกือบหลับให้กลับมาได้หน่อยไหลหน่อยประกาศประกาศโอ้ โอ้เป็นท้อว่ะ ซื้อ 2,000 ได้400เฮ้ย เออ เอาไงดีเรา เพิ่ม bet ไหมเอา bet เดิมนี่แหละมา เออ ไปครับทุกคนครับ มา ซื้อไปอีก 2,200 บาทนะทุนเราออกมา5 เพานะ จะรอดหรือจะร่วงครับ มา แต่ โอ้ ชมพู่ชมพู่แถว3ชมพู่ไม่มา มะม่วงม่วงก็ไม่มี โอ้เฮ้ยผักกาดอย่างแรกผักกาดผักกาดผักกาดไหลๆโอ้โห วายมาแต่ไม่ไหลอะ มะม่วงพี่มะม่วง โอเคผักกาดนะ ไหลหน่อยไหลหน่อยโอ้โห ไม่ได้ แหม่มลายๆแหม่มแถวหนึ่ง อย่างนี้ยับอย่างนี้ยับพี่น้องอย่างนี้ยับ มีอะไรได้ไหมโอ้ โอ้เซ็งเลยอย่างนี้ไป มีเอแถวแรกเปล่าไม่มีวะ โอ้ซื้อ 2,000 ได้มา700โอ้มันจะเจ๊งทุกไม้ไม่ได้นะพี่ โอ้พี่ชาย เฮ้ยผมไปต่อได้ไหมเนี่ย เฮ้ยยับ พี่มาอย่างนี้ผมยับ โอเคไม้สุดท้ายออิน โอ้5,000มันจะหมดไปเกิน ตลาดน้ำท่าเผา พี่ชาย โอ้ยท็อปจะรอดไหมท็อปเอ้ย comeback ไปเถอะ โอ้โหขอ comeback หน่อย ปั๊บโอเค ไหลยาวๆหน่อยคูณเยอะๆอ่ะคูณเก็บตัวคูณไปก่อน โอเค โอเคปลาหมึกแถวนั้นปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกไม่มาว่ะ ปลาหมึกได้เปล่า ขอปลาหมึกน้อยปลาหมึกแถวแรก เนี่ยไหลฟุยลุยไปโอเค อุ้ยวาย3ตัวเลยนะโอ้โห โอ้โห8หมุนครับ เฮ้ยพี่ คุณ 5K นะพี่โอ้เหลือ4หมุนสุดท้าย พี่ชาย โอ้พี่ชายตัวเจ เออตัวเจยังไหลอยู่ตัวเจยังไหลอยู่โอเค มะม่วงปลาหมึกเลยไหม ปลาหมึกแถวสองไม่ลง เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว เอาไงดีทุกคน สองสุดท้ายโอ้โหหมุนสุดท้าย หมุนสุดท้ายโอเค เอาหน่อยเอาหน่อยไหลหน่อยไว้โอเค สองทีประกงประกาศได้ไหม โอเค โอเคโอเคโอเคอุ้ยไหลยาวไหลยาว อย่างนี้ไหลได้อยู่ ประกาศประกาศ ประกาศแถวหนึ่ง โอ้โห โอเคซื้อมา1,500กำไร300เออ เพราะว่าไม่พอว่ะต้องอีกไม้หนึ่ง เพิ่มเบ็ด ขอทนหน่อยกำไรนิดนึงก็ยังดีไป เฮ้ยเฮ้ย scatter ฟรีหนึ่งตัวไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย scatter ฟรีว่ะ แถมมาสองหมุนทุกคน โอเค มีสองหมุนนะขอหน่อยเถอะพี่ทุนก็ยังดีพี่ โอ้โห เอาไงดีครับเฮีย เออโหอย่างนี้มีไหลยาวอีกทีนึงตัวแพงตัวแพง โอ้ไม่แพงว่ะ ตัวไม่แพงเท่าไหร่ โอ้เสียดายว่ะทุกคนวายเรียงสวยนะแต่ตัวไม่แพงว่ะ ตัวเอแถวแรก โอเคประกาศแถวสองหน่อยประกาศ ผักกวาดพันกาดหรือกวางตุ้งวะทุกคน โอ้โหมันไม่ไหววะ เออ เฮ้ย พี่อย่าโอ้โหอย่าเบ้ายาวดิพี่ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก เฮ้ยปลาหมึกหน่อยพี่ปลาหมึกหน่อยโอเคปลาหมึกปลาหมึกตัวแพงปลาหมึกตัวแพง อะไรก็ได้อะไรก็ได้ comeback หน่อยพี่ขอ comeback หน่อยพี่โอเค คิดตังค์ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะใกล้ทุนนะ2,800แล้วทุกคนโอ้โหอย่าว่าวดิโอ้พูดถึงเงินแล้วว่าวตลอดเลยโอ้พี่สี่ทีแล้วนะ โอเค ไปมาไปมา ตัวจีตัวจี เอ๊ดอกไม้ดอกไม้เท่านึงชะบงชะบาไม่ให้ เฮ้ยเฮ้ยอะไรให้โอ้โห ผมมาเฟืองมาใส่ทุนคู่ก็ไม่ให้หน่อยหรือ โอ้โหวายสามตัวโอเคสวย ดอกไม้แถวแรกโอ้ เออปั๊บ ปั๊บ หน่อยทุกคนเอาหน่อยแถวเดียวตัวเดียวโอ้โหพี่ ซื้อ2,000ได้3,600ทุกคน หรือว่าค่าซื้อแพงไม่พอว่ะ ไงดีทุกคน นะครับ เบ็ดละ100เบ็ดละ50แล้วกัน สัก10หมุนก่อนนะสัก30หมุนนะ ล้างเกลือก่อน โอเคโอ้โห ว้าวยาวว้าวยาวฮัลโหล เฮ้ยโอเคไหลไหลหน่อย เคเท่า3ได้ไหมไม่ได้ โอเคเองอย่าบอกนะ ถ้าแบบนี้มา ไม่ไหวข้าร้อนว่ะ ตัวไหน เอาหน่อยปลามึงปลามึก ไหลนอกเลยได้ไหมขอไหลนอกหน่อยเด้อ ขอไหลนอกหน่อยเด้อ เบรก60เนี่ย ขอซื้อ4,500ฟรีเลยเนี่ย 4,500ฟรีได้ไหม พี่คนกันเองทั้งนั้น ให้น้อยให้น้อยขอไหลนอกน้อย เฮ้ย โอ้ไม่เห็นแววหรอทุกคน ซื้อไม่ได้ด้วยไป ขอ comeback หน่อยท็อปท็อปเอ้ยท็อป comeback หน่อยแอดท็อป comeback ไปเถอะ ว้าว ปั๊บโอ้สองก็ว้าว โอ้สามก็ว้าว โอเคมีไม้สองแถวชมพู่ โอเค ชมพู่แถวแรกหน่อยชมพู่ชมพู่แถวแรกชมพู่ เต็มคาราเบล ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ซื้อไป2,000ได้ทุนแล้วเรา อีก8หมุน ค่า comeback เลยเถอะ โอเคไปลุย โอเค ผมพูดสองแถวได้ไหม อีก10มีอะไรบ้างโอ้โหมะม่วงอย่างนี้ โอ้โห มา comeback แล้วท็อปโอ้ท็อป never die ทุกคนมันไม่ยอมตายว่ะ โอ้โห นิดๆหน่อยๆก็เอาอะ เขาเลิกแล้วได้ดิเขาเลิกแล้ว โอ้พี่โอ้บอกจะเลิกแล้วพี่ไม่จ่ายเลยเหรอพี่เอานิดๆหน่อยๆก็เอานะพี่ นิดเดียวจ่ายน้อย โอ้โหคนกันเองโอ้โหกว่าจะให้ มาสิมาสิมาโอเค ไหลปุยลุยไปโอ้โหตัวแพงทุกคนอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกโอเค ไม่ ไม่ตายเว้ยเอาวะเอาวะ เอาวะมา50มาแล้ว8,000สบายแล้วกูเลิกแล้วใครจะอยู่ก็อยู่แต่กูเลิกแล้ว โอ้ย ตั้งเขาให้คิดไปเลยแล้วกันเลิกแล้ว แล้วครับทุกคนผู้ชมทุกท่านนะครับผมเลิกแล้วนะครับใครจะอยู่ก็อยู่นะแต่ผมเลิกแล้วนะครับ โอ้โห การพนันทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับทุกคนถ้าได้แล้วต้องเลิกนะครับ โอเคถ้าอยากพี่น้องทุกคนนะครับถ้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดท็อปจะมาจัดการให้มีสูตรมีอะไรบอกได้นะก็จะให้ปัดนอกปัดในเท่าไหร่โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ